สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับโบค่ะ และรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมบ้านทาวน์โฮมค่ะ กับโครงการ The Connect 33 อ่อนนุชวงแหวนค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่แขวงดอกไม้เขตประเวศกรุงเทพมหานครค่ะ บ้านหลังที่โบจะพาไปชมกันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นทาวน์โฮมขนาด 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำและจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบายเลย เพราะว่าโครงการนี้ค่ะ เขาอยู่ติดกับถนนนะคะ ที่เป็นถนนเลียบกับทางด่วนกาญจนาภิเษกบางนาบางปะอินค่ะ และก็อยู่ใกล้กับทางด่วนกรุงเทพชลบุรีอีกด้วยค่ะสำหรับใครอยากจะได้โครงการนี้นะคะ อยากจะให้มาชมที่นี่เพราะว่าบรรยากาศน่าอยู่มาก แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานที่ใกล้เคียงมากมายเลยค่ะ ส่วนภายในโครงการนี้นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมเลย เขาเข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และก็มีสวนสาธารณะนะคะ ให้คุณมาผ่อนคลายกันอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง ตามโบมาชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้โบก็อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วที่จะพามาชมกันนะคะสำหรับบ้านที่โบจะพามาชมกันค่ะทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ต้องบอกว่าดีมากๆเลย เพราะว่าเขาอยู่นะคะในซอยของโครงการซอยที่ 3 ค่ะ อยู่หัวซอยหรือว่าเป็นบ้านหลังมุมนั่นเองค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ พื้นที่บ้านค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านหัวมุม ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 25.2 ตารางวา 119 ตารางเมตรค่ะ บ้านเลขที่ 66/140 ค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง เราตามเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ บ้านค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ด้านในนะคะ เดินเข้ามาก็จะเจอกับบันไดนะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญเลยค่ะ บ้านหลังนี้ที่โบชอบมากๆ เป็นบ้านหัวมุม เขามีหน้าต่างล้อมรอบค่ะทำให้คุณสามารถรับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างรับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บบริเวณห้องโถงใหญ่ตรงนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่น ชมทีวีนะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ได้ค่ะและยังมีอีกหนึ่งมุมด้านหลังนะคะ ซึ่งคุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหาร และก็ยังมีอีกหนึ่งห้องด้วยค่ะ ที่เขานะคะทำเป็นห้องครัว รองรับครัวไทยได้นะคะ และก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งอีกด้วยค่ะ และด้านนี้ค่ะเรามีการทำเป็นฉากนะคะ ประตูตรงนี้เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งคุณสามารถทำเป็นห้องซักล้างนะคะ อย่างเช่นจะวางเป็นเสื้อผ้านะคะที่ใช้แล้วหรือว่าจะวางเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และในบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหัวมุมทั้งทีค่ะ เรามีจุดเชื่อมต่อด้านหลังตัวบ้านค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะคุณสามารถต่อเติมเป็นครัวไทยหลังบ้านได้เลยค่ะ ระบายอากาศได้อย่างดี และก็สามารถเดินออกไปชมสวนด้านข้างบ้านได้อีกด้วยค่ะ ชมชั้นล่างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนชั้นบนกันบ้างดีกว่าตามโบมาค่ะ ขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องนอนแรกกันเลยค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนี้นะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ วางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้ค่ะ จะเป็นโซฟานะคะ หรือว่ามุมนี้ค่ะ เราสามารถนะคะทำเป็น walk-in closet นะคะ ก็คือคุณสามารถ built in เป็นเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมอย่างเช่นตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดประตู 4 บานก็ได้ หรือว่าจะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเพิ่มเติมก็ได้ ยังมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันต่อนะคะ อีก 2 ห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนี้ก่อนเลยค่ะ 2 ห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 มุมด้วยกันค่ะ ห้องแรกจะอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านนะคะ ห้องก็มีขนาดพอดีค่ะ วางเตียงขนาด 5 ฟุตได้นะคะ วางเป็นพวกโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือว่าตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมก็ได้ ยังมีพื้นที่เหลือค่ะ หรือว่าใครอยากจะได้ห้องนี้นะคะทำเป็นห้องพระก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน เพราะว่าห้องนี้ค่อนข้างเงียบ อยู่ในส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ไปชมห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเรียกว่าห้องนอนเล็กไม่ได้นะคะ ต้องเป็นห้องขนาดไซส์กลางแล้วค่ะ เท่ากับว่าบ้านหลังนี้จะมีห้อง 3 ขนาดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ห้องที่โบพาไปชมห้องนี้จะเป็นขนาดไซส์กลางนะคะ วางเตียง 6 ฟุตได้ค่ะ และก็ห้องนี้พิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าอยู่ในส่วนด้านหลังตัวบ้านและติดกับบริเวณข้างบ้าน ซึ่งนะคะคุณจะได้เห็นบรรยากาศที่เป็นสวนจากข้างบ้าน และก็มีหน้าต่างระบายอากาศ เปิดรับแสงธรรมชาติพร้อมกับอากาศจากธรรมชาติได้ทั้ง 2 มุมของบ้านเลยค่ะ ส่วนชั้น 2 ตรงนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องน้ำชั้น 2 จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งค่ะ มีเป็นฉากกั้นนะคะสำหรับห้องอาบน้ำโดยเฉพาะด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังเดอะคอนเน็ค อ่อนนุช วงแหวน เริ่มต้นที่หน้าซีคอนสแควร์ ขับตรงไป 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นขับตามทางไป 8 กิโลเมตร เพื่อออกซอยเฉลิมพระเกียรติ 72 ขับต่อไปอีก 2.2 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือของท่านค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่โบพาไปชมกันวันนี้นะคะ กับโครงการ The Connect 33 อ่อนนุชวงแหวนค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านทาวน์โฮมนะคะ ขนาด 2 ชั้นแบบนี้ค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะมาชมสถานที่จริง หรือว่านะคะอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สอบถามได้เลยกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมที่ไหน หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมบ้านในย่านไหน สอบถามกันมาได้นะคะ หรือว่าเพิ่มเติมให้กับพวกเราได้ค่ะ จะพาไปชมให้ถึงที่เลย ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ